สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาในหัวข้อที่ว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไรนะส่งผ่านพลังงานของคุณด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะจ๊ะ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการคอมเมนต์ด้วยนะคะ เออช่วงนี้นะคะ ถ้าหากท่านสมาชิกท่านใดนะสนใจในเรื่องของการดูดวงนะแบบคลิป รายเดือนนะคะหนึ่งคลิป หกสิบห้าบาทนะคะสนับสนุนช่อง แล้วก็รายเดือนนะคลิปสี่คลิปนะคะสามร้อยบาท แล้วก็รายเดือนนะคะแบบของตัวคุณด้วยสี่คลิป แบบของคนที่คุณอยากรู้ดวงชะตาของเขาด้วยอีกสี่คลิป เป็นแปดคลิปเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ อย่าลืมนะคะสนับสนุนช่องด้วย เรามาดูกันนะคะ กองไพ่กองที่หนึ่งพลังงานของเขาคนนั้นที่เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณนะตอนนี้เวลานี้ ความสัมพันธ์คุณและเขานะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวอดีต หรือว่าเหตุการณ์อดีต คุณและเขาเป็นอะไรกันก่อน Give your relationship a chance นะคะ ความรู้สึกผูกพันเนาะ ความรู้สึกโหยหา ความรู้สึกผูกพัน ความรู้สึกเหมือนอยากจะคุย ความรู้สึกอยากจะจีบนะ เพิ่งเจอกันเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าตัวเขาอะ พยายามที่จะแสดงออกถึงความรักที่มีต่อคุณด้วยนะ คุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันเป็นโซเมทกันนะคะ ก็แสดงว่า ต่างคนก็ต่างรักแล้วก็ชอบกันแหละ แต่มันมีความที่แบบเอออาจจะ ที่มีความห่างเหินกัน มีความที่มันเหมือนกับว่ายังไม่ไว้ใจเขา นะคะก็เพราะว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มีระยะทางมีความห่างไกลด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากองนี้นะคะคุณอาจจะไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับคุณ เขาจะชัดเจนกับคุณไหมอนาคตความรักจะเป็นอย่างไงนะคะ สามารถนะคะมาดูดวงไพ่ยิปซีนะคะ เลือกกองไพ่ที่คุณชอบแล้วก็เออ เอาไปเป็นไกด์ไลน์นะ เรามาดูกันสำหรับคนที่เลือกกองไพ่คนที่หนึ่งนะคะ เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไร คนคนนี้เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ Page of Swords นะคะ เด็กดาบยังขึ้นมาอยู่นะ เรื่องดาบดาบเนี่ยยังขึ้นมา เอ่อ Six of Wands หกคทา อืม เด็กดาบเนี่ยมันเป็นพลังงานของคนที่ส่อง นะคะ คนที่ส่อง คนที่สนใจ คนที่ เหมือนกับว่า ส่องแล้วเขาก็คิดในเรื่องของการที่ อยากจะกลับมาก็ได้ หรือว่าอยากจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์เหมือนเป็นพลังงานของคนเก่าเลยอะ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าเคยคบเคยคุยเคยสานสัมพันธ์กับคุณเคยจีบคุณ แล้วก็อยากกลับมาใหม่ อยากมาขอโอกาสใหม่ก็เลยส่องดูนะคะ อาจจะเป็นการส่องผ่านโซเชียลออนไลน์ เนี่ย Death อ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วไม่ได้คุยกันแล้ว หรือว่าไม่ได้คุยกันนานมากแล้วนะคะ ไม่ว่ากรณีใดๆก็แล้วแต่ของคุณและเขา ขอขยายหน่อยนะคะทำไมถึงอยากกลับมา ก่อนหน้านี้ไปไม่สุดนะคะ ไปไม่ถึงเป้าหมาย อาจจะเป็นเพราะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เหมือนกับว่า จบความสัมพันธ์ไป นะคะ แล้วก็ยังสนใจอยู่ ฉันอยากรู้ชีวิตของเธอ ฉันก็ส่องดูเธออะ แต่รู้สึกว่าเธอเนี่ย ไม่สนใจฉันเลยหรือเปล่า หรือว่าเธอมีคนอื่นแล้วอารมณ์นี้ เหมือนเป็นพลังงานของคนเก่าๆที่กลับมานะ เหมือน เหมือนในช่วงตอนนั้นอะ ช่วงแรกที่เขาเจอกับคุณ เขายังรู้สึกว่าคุณยังไม่ใช่ ก็เลยมีการไปคุยกับคนอื่น หรือว่าไปสานสัมพันธ์กับคนอื่น คิดว่าคนอื่นน่าจะดีกว่า น่าจะใช่กว่า แต่ดันไม่ใช่ เนี่ย มันเป็นเจ็ดถ้วย มันเหมือนกับว่าเขาไปคุยกับคนอื่นด้วย แต่ทีนี้อยากจะกลับมาใหม่ อยากจะคุยใหม่ อยากจะเริ่มต้นใหม่ กลับมาไงดีอะ สิบดาบเนี่ย คือเหมือนกับว่ายังหาทางออกไม่ได้เลย ว่าจะกลับมาคุยคุณยังไงดีนะคะ เดอะมูน เนี่ย คิดไม่ออกบอกไม่ถูก นะคะ ก็ไม่รู้จะ เออ กลับมาในรูปแบบไหน ในความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ ของคนคนนี้ คนที่คุณคิดถึงเนาะ คุณอาจจะรอเขาก็ได้ หรือว่าคุณกำลังคิดที่ อยากจะกลับไปในความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าคิดถึงเขาก็ได้นะคะ คือใครมาถามหาคนเก่า เรามาดูกันนะคะว่า ความรู้สึกที่เขากลับมาเนี่ย มันเป็นความรู้สึกแบบไหน มันเป็นความรู้สึกอย่างไร อยากจะคุยอย่างไร มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าจริงจังแล้วก็มั่นคง มันเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนกับว่า มองเห็นอนาคตร่วมกับคุณนะ เดอะซันเนี่ย เหมือนอยากจะเริ่มต้นนะ เฮ้ย คนอื่นมัน มันคือแบบ มันอาจจะไปคุยหลายคนเนาะ เขาอาจจะคุยหลายคน แต่รู้สึกว่าคนไหนก็ไม่ใช่ คนนี้ก็ไม่ใช่ คนโน้นก็ไม่ใช่ ถึงแม้คุณและเขาจะมีความห่างไกลกัน มีความที่แบบ ใช้ชีวิตที่มันแตกต่างกัน อาชีพการงาน หรือว่าอายุต่างกัน เขามองว่าคุณน่ะ สามารถที่จะทำให้เขามีความสุขได้นะ แล้วถ้าเขากล้าที่จะเอ่ย เนี่ย เอ่ยบอกรักอะนะคะ ขอจีบเนี่ย เขาบอกว่า โอ้โห คุณน่าที่จะมีใจให้เขาอยู่นะ คุณไม่น่าลืมเขาหรอกอารมณ์นี้ เหมือนเขามีความรู้สึกว่า คุณเนี่ย เห็นไหม คุณจีบไม่ยากนะ จริงๆแล้ว แต่มันอยู่ที่เขาเลย นะ มันอยู่ที่เขาเลยว่า เออ ความสัมพันธ์ตรงนี้คือแบบในบั้นปลายชีวิตจริงๆแล้วคือ จะมีคุณเป็นคู่ชีวิตจริงๆหรือเปล่าตรงนี้ คือไม่มั่นใจนะ คนคนนี้คิดจะจีบ แต่ก็คิดว่าเขาอ่ะ จะเอาคุณจริงๆหรือเปล่านะ อารมณ์นี้เลย นะคะ อืม ประมาณนี้แหละ คนคนนี้นะคะ ถึงได้เงียบไป ถึงได้นิ่งไป หรือว่าการที่เขาไปคุยไปจีบไปสานสัมพันธ์กับคนอื่น สุดท้ายแล้วมันไม่มีใครใช่ สุดท้ายแล้วเขาก็จะกลับมานะ แต่ ในความคิดที่จะเข้ามาจีบคุณเนี่ย ก็ยังไม่เห็นอนาคต แม้จะรู้สึกว่ามันมันเป็นความรู้สึกที่แบบ จีบแล้วมันดีคุณก็ดีทุกอย่างนะ คุณมีคุณสมบัติที่แบบเพียบพร้อมทุกอย่างนะ แต่ว่าบั้นปลายชีวิตอาจจะเป็นไงอารมณ์นี้ก็เลยเหมือนกับว่าเออเอาไว้ก่อนนะคะคนคนนี้คือแบบชอบคุณนะจะจีบคุณนะแต่ยังไม่กล้าจีบเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเอาคุณหรือเปล่าเลยนะมันอยู่ที่เขาเลยกองนี้นะคะมาดูซิว่าไพ่แนะนำอะไร คนที่คุณคิดถึง นะ ไพ่แนะนำอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ เขาอะ Page of Cups อะมันมีความรู้สึกที่ว่า เขายังรักคุณไม่มากพอ ยังรู้สึกหลงไหลคุณไม่มากพอ ยังอยากจะดูคุณยังอยากจะเหมือนกับว่าศึกษา หรือว่าเรียนรู้ชีวิตของคุณไปก่อนคุณยังไม่ทำให้เขาเหมือนกับว่าหลงไหลหรือว่าคลั่ง นะเพียงแค่อยากจะเหมือนอยากจีบเฉยๆอยากทำความรู้จักมากกว่านี้เฉยๆอะนะคะมันยังไม่เหมือนกับว่ายังไม่ถึงขนาดขนาดขั้นที่แบบ หลงไหลหรือว่าอยากจะใช้ชีวิตคู่อารมณ์นี้มันยังไม่สุด นะประมาณนี้ที่แบบว่าเขาบอกว่า มี เพจนะคะหรือว่ามีชื่อเฟซคนคนหนึ่งเขาบอกว่า พระจันทร์เสี้ยวพระจันทร์ยังไม่เต็มดวง แสดงว่าความรู้สึกของคนคนนี้คือมันยังไม่เต็มที่มันยังไม่พร้อมที่จะทุ่มเทกับคุณ เขาก็เลยไม่มีการทำอะไรมากกว่านี้ในความสัมพันธ์นะคะถ้าแบบว่ามันเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ คุณทำไมมีความรู้สึกคาราคาซังกับคนคนนี้หรือว่ายังมีความรู้สึกที่แบบเอ๊ะเหมือนมีเหมือนเขาจะมาจีบเราหรือว่าเหมือนเรารอเขาอารมณ์นี้บอกไว้เลยว่าคนคนนี้ยังไม่ถึงขนาดที่แบบว่ามองเห็นอนาคตร่วมกับคุณอะแต่มีความรู้สึกชอบคุณมากๆนะคะก็เป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางถ้าแบบคุณจะรอคนคนนี้คนคนนี้มันเหมือนกับตัวเขามีความลังเล มีความไม่มั่นใจ ในการ take action ในการสานสัมพันธ์กับคุณถ้าคุณเจอคนใหม่ นะคะก็ไปคุยคนใหม่นะจ๊ะ ลัคนาราศีคุณและเขา จูปิเตอร์คนที่เกิดในวันพฤหัส เออธาตุดินพฤษภกันมาก่อน วีนัสราศีพฤษภราศีตุลนะคะแล้วก็มาราศีเมษราศีพิจิกวันที่เกิดคุณและเขาเป็นวันที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดแล้วก็ยี่สิบหกนะจ๊ะก็ฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางเนาะในการตัดสินใจ นะคะจริงๆแล้วเราก็ไม่ควรที่จะเสียเวลารออะไรหรือว่ารอใคร นะคะเพราะว่าชีวิตของเราอ่ะมีสิ่งที่เราต้องทำอีกเยอะนะไม่ใช่เรื่องที่แบบจะไปฝากชีวิต นะคะไปฝากอนาคตไว้กับคนอื่นนะคะไปโฟกัสที่ตัวเองไปพัฒนาตัวเองเพื่อจะเจอคนใหม่ที่ดีกว่าจะดีกว่านะจ๊ะสวัสดีค่ะกองที่สอง คริสตัลสีฟ้ากับข้อพิจารณาว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไร ให้นึกถึงใบหน้าของคนที่คุณสงสัยนะคะ ว่าเออเราจะไปต่อกับเขาดีไหม เราจะรอเขาดีไหม อารมณ์นี้นะคะ เปิดไพ่เพื่อช่วยในการตัดสินใจนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาชีวิตนะ จมปักอยู่กับอดีต หรือว่าอยู่กับใครที่แบบเฮ้ยสุดท้ายแล้วเราก็เหมือนกับว่าชีวิตของเราก็คือชีวิตของเราอะเนาะนะคะ เรามาดูซิว่าคนคนนี้ให้ความรู้สึกกับคุณเป็นอย่างไร First นะคะ เป็นรักแรกนะคะ กองนี้ คือแบบมันเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนกับว่า มันเพิ่งจีบกันหรือว่ามันเพิ่งรู้จักกัน หรือว่าคุณอาจจะมีการ take action เข้าหาเขา แล้วรู้สึกว่าคนคนนี้มีในเรื่องของปัญหาอดีตเก่านะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายที่แบบเขาเหมือนเขาจะโสด แต่เขาก็ไม่โสดสักที เขาจะหย่าก็ไม่หย่าสักที เขาจะเลิกก็ไม่เลิกสักทีนะคะ ก็มาให้ความหวังคุณ มาขายฝันคุณ หรือว่าคุณ คุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เหมือนคุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันเลย แต่มันมีความที่แบบ เออ เขาก็ไม่ ไม่โสดนี่หว่า เขาไม่หย่า เขาไม่เลิกกับคนเก่าเขาสักทีนะคะ แต่คุณก็มีความรู้สึกแบบอยากจะได้เขานะคะ ความอยากได้ของคุณนี่แหละนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่ว่าคุณควรที่จะไปต่อยังไงดีกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ มาดูซิว่าเขาอาจจะไม่ได้บอกอะไรกับคุณเลย เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรกับคุณเลย อาจจะเป็นฝ่ายคุณที่แบบแชทส่งข้อความไปหาเขาอย่างเดียว อย่างเดียวนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกมากเป็นพิเศษกับคนคนนี้ ลองดูซิว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไร โอ้ King of Summer นะคะ ช่วงที่คุณกับเขาเจอกันเนี่ย มันอาจจะเป็นช่วงฤดู ฤดูร้อนนะ ช่วงพักผ่อน ช่วงที่มันเหมือนกับว่าตัวคุณไปพักผ่อนนะ หรือว่าตัวคุณที่แบบไปเที่ยว แล้วก็ไปเจอคนคนนี้ แล้วมันมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณคุยด้วยแล้วสบายใจ หรือว่าคนคนนี้เวลาที่เขาคุยกับคุณ คุณมีความรู้สึกคลิกกัน เคมีมันตรงกัน มัน มันเหมือนกับว่า เฮ้ย มันถูกใจอะ คุยกันรู้เรื่อง มันมีความสุขนะ แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ตัวคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า มันสับสนในความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ตรงนี้มันเหมือนกับ มันน่าจะมีอะไรที่มองเห็นอนาคตได้ แต่เขาก็ยังไม่ได้ชัดเจนอะไรมากนักนะคะ ในความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับ รู้สึกว่าเขาชอบเรานะ ตอนนั้นน่ะ เหมือนเขาเทคแคร์เราดีแหละ เขาทำให้เรามีความสุขดีแหละ แต่ แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะมีความหักห้ามใจ หรือว่าความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจในคนคนนี้นะคะ ว่าเขาอะ เหมือนเขาอะมาเจอเราเฉพาะเวลาเนี้ย เวลาพักผ่อน เวลา summer เวลาหยุด หรือว่าคุยกันได้บางเวลาแค่นั้น ก่อนนี้มีความสังหรณ์ใจนะ มีความที่แบบว่าเหมือนเขาไม่ได้ให้ให้ความรู้สึกที่มันเหมือนกับจะไปต่อกับคุณจริงๆ เพียงแค่เขามาคุยกับคุณในช่วงเวลาที่เขาว่าง เวลาที่เขาเหงา เวลาที่เขาเหมือนกับไม่ไม่มีใคร หรือว่าเวลาที่เขาเหมือนกับว่าสะดวกคุยอารมณ์เนี่ย คือมันเป็นเวลาที่มันเหมือนกับว่า เวลาที่เขาคุยกันได้กับคุณเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่ทำงานก็คือทำงานนะคะ เบรกทำงานหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็คุยกับคุณแชทกับคุณ แต่เวลาแบบกลับบ้าน หรือว่ากลับไปพักผ่อน เขาไม่คุย เขาไม่วิดีโอคอล เขาไม่อะไรเลย ทำให้คุณมีความสงสัยเนาะ กองนี้นะคะ มาดูซิว่า เออ คนคนนี้มีพลังงานของอะไรแอบแฝงอยู่หรือเปล่า พลังงานของเขา Knight of Summer เก้าเหรียญ พลังงานโสดเฉพาะช่วงเวลา <laughs> นะคะ ช่วงเวลาหยุดพักผ่อนนะคะ <laughs> ช่วงเวลาเบรกนะคะ หรือว่าวันทำงานแหละ แต่มีช่วงเวลาที่เบรกพักผ่อนนะ แต่เออ มันเป็นช่วงเวลาที่มันเหมือนกับจำกัดเนาะ คุณก็สงสัยว่า เออ ทำไมต้องคุยกับฉันเฉพาะเวลานี้อ่ะ เออ หรือว่าไม่โสด หรือว่าเวลาแบบเลิกงานแล้วกลับบ้านไปแล้ว อยู่กับใครหรือเปล่า มีแฟนอยู่หรือเปล่านะ ไพ่ออกมาเหมือนกับว่า โอ้โห ดูสิ ห้า ห้าถ้วย เหมือนพลังงานของคนเจ้าชู้ เหมือนพลังงานของคนที่โสดเป็นบางเวลานะคะ โสดเฉพาะเวลาที่แบบไม่ได้อยู่บ้าน โสดเฉพาะเวลาที่เหมือนกับว่า เออ เป็นคนเจ้าชู้อะนะ เป็นคนที่โปรยเสน่ห์หวานเสน่ห์เก่งเห็นไหม โสดเฉพาะเวลาช่วงหยุดพักเบรก เบรกทำงานนะ หรือว่า summer ไปเที่ยวนะ เนี่ยประมาณที่แบบว่า โสดเวลาที่ไม่ได้อยู่กับครอบครัว โสดเวลาที่ไม่ได้อยู่กับตัวจริงนะคะ หรือว่าโสดไม่สนิทกองนี้นะคะ ไพ่ออกมาเหมือนว่าเขาจะรู้สึกพิเศษกับคุณ เวลาที่เขาไม่ได้อยู่กับแฟน เวลาที่เขาไม่ได้อยู่กับครอบครัวของเขา เวลาที่เขาอยู่คนเดียวนะคะ กองนี้ก็คิดดูเอาเองนะว่าคนคนนี้เขาจะรู้สึกกับคุณในช่วงเวลาที่เขาอยู่คนเดียวนะจ๊ะ หน้าไพ่ออกมาเหมือนกับว่าเขาไม่โสดคุณ แต่เขาจะคุยกับคุณเป็นบางเวลาแค่นั้นนะคะ กองนี้ไพ่ออกมาเหมือนเตือนๆอ่ะ เหมือนเป็นพลังงานลบนะ แต่ถ้าแบบว่าคุณไม่ได้คิดอะไร ถ้าเขาคุยด้วย หรือว่าปรึกษาด้วย หรือว่าคุณกับคุณ คุณกับเขาเนี่ยคุยกันแล้วมีความสุข เฉพาะช่วงเวลาที่ว่างนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ กองนี้ มันเหมือนกับว่า เออ เขาไม่โสดอะนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่ไม่โสดนะคะ ลัคนาราศีคุณและเขา เออธาตุดินพฤษภกรรมกรอควาเรียสราศีกุมธาตุลม วีนัสราศีพฤษภราศีตุลนะคะ ฝ่ายชาติไฟไม่สิงห์วันที่เกิดคุณและเขาเป็นวันที่ สิบเอ็ด สิบหก ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบหก นะจ๊ะ ฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางนะคะ อ่านจากหน้าไพ่นะคะ แล้วก็จะดึงดูดเฉพาะพลังงานที่แบบตรงกับไพ่เท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ พลังงานของเขาคนนี้ ความผูกพันของคุณและเขา Reconciliation โหยหานะ มีความโหยหา มีความที่แบบอยากจะกลับมาจีบอีกครั้งหนึ่ง มีความที่แบบพร่ำเพ้อพรรณนาถึงเธอนะคะ ไม่ว่าคุณกับเขาจะคุยกัน จีบกัน หรือว่าสานสัมพันธ์กันไงนะคะ คนคนนี้ครั้งหนึ่งที่เขาเคยคุยกับคุณ เคยจีบกับคุณ แล้วเขารู้สึกว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับ มันน่าจะไปต่อได้นะ มันน่าจะมีอนาคตที่มันอีกยาวไกลสำหรับคุณกับเขา มีโอกาสที่จะแต่งงานกันได้ ถ้าแบบไปต่อได้นะคะ คือมันเหมือนกับว่าอยากจะกลับมาเป็นพลังงานของคนเก่าที่อยากจะกลับมาที่แบบเหมือน move on จากคุณไม่ได้เลยอะนะคะ ไม่ว่าเขาจะไปมีใคร ไม่ว่าเขาจะไปทำอะไร ไม่ว่าเขาจะทำให้คุณไม่สบายใจยังไงนะคะ มาดูซิ คนคนนี้ คนที่คุณถามถึงเนี่ย เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไร ฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางนะจ๊ะ คนคนนี้เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไรเอ่ย เดทเป็นความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วจริงๆ เป็นความสัมพันธ์อดีตจริงๆ เป็นความสัมพันธ์ที่เจอกันผ่านโซเชียลออนไลน์หรือว่าคุยกันผ่านโซเชียลออนไลน์หรือว่าแอปพลิเคชันหาคู่นะจ๊ะ เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเจอกันจริงๆนะ แต่ว่าครั้งแรกอ่ะอาจจะแค่ทำความรู้จักเพียงแค่ผิวเผินนะ หนึ่งเหรียญเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนกับ เหมือนเจอคนที่ใช่ เหมือนเจอคนที่ดีทุกอย่างเลย แต่ว่ายังอยากจะใช้เวลาที่มันเหมือนกับอยู่กับคนอื่นก่อน หรือว่าเหมือนเจอคุณและสมมติว่าคุณอ่ะเป็นคนที่เหมือนกับว่าดีทุกอย่างเลย สวยรวยเก่ง มีทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเคยแต่งงานหรือว่าไม่เคยแต่งงานก็แล้วแต่ แต่พลังงานของคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่แบบพร้อมที่จะมีครอบครัวนะ มันเป็นพลังงานของความพร้อม แต่เขาไม่พร้อม ขอดูหน่อยซิว่าทำไมเขาถึงไม่พร้อม ทั้งๆที่คุณดีทุกอย่างนะ ทั้งๆที่คุณดีทุกอย่าง ทำไมเขาถึงไม่พร้อม เก้าดาบ เนี่ยไพ่เก้าดาบ สิบดาบ คุณดีทุกอย่าง แต่เขาไม่พร้อม เขาติดปัญหาในเรื่องของ เอ่อ ถ้าเขามีครอบครัวมีคนเก่า มีความสัมพันธ์เก่า ยังไม่หย่ายังไม่เลิก ยังอยู่กับคนเก่าอยู่ หรือว่ายังคาราคาซังกับคนเก่าอยู่ แล้วก็อาจจะเป็นการที่แบบเขาอะ ชอบคุณ สนใจคุณ เหมือนอยากจะเริ่มต้นใหม่ เหมือนอยากจะเริ่มต้นชีวิตครอบครัวใหม่กับคุณ รู้สึกว่าเขามองคุณเป็นอนาคต ของความรักครั้งใหม่ แต่เหมือนกับว่าตอนนั้นเขาไม่โสดเขาก็เลยอาจจะ หยุดความสัมพันธ์ระหว่างคุณไป ทำไมถึงอยากกลับมาล่ะ มี King of Pentacles ทำไมถึงอยากกลับมา The Empress โอ้ เขามองว่า ณ ตอนนี้เวลานี้อาจจะเป็นการที่เขาเคลียร์คนเก่าได้แล้ว แล้วเขาโสดแล้ว แล้วเขาก็มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดกับการใช้ชีวิตคู่ มากที่สุด แล้วก็มีความที่แบบดีพร้อมทุกอย่าง เขาส่องเขาดูคุณเขาสนใจคุณตลอดเวลา นะ อยากจะเริ่มต้นใหม่จริง การที่กลับมาครั้งนี้คือแบบว่าเห็นคุณเป็นคนที่ใช่มาตั้งแต่แรกแล้ว รู้สึกว่าคุณเป็นเนื้อคู่มาตั้งแต่แรกแล้ว แต่ ตอนนั้นยังไม่โสดนะ ยังไม่เลิกนะ คนคนนี้มาดูซิว่า ณ ตอนนี้เวลานี้การกลับมาของเขา เขามีความรู้สึกอย่างไร เขามีความรู้สึกอย่างไรจ๊ะ ก็อยากจะเริ่มต้นใหม่เธออยากจะคุย มันจะอะไรไปมากกว่านี้ล่ะ ก็ลืมเธอไม่ได้ ก็รู้สึกชอบเธอมาตั้งแต่แรกแล้ว ก็รู้สึกว่ามองอนาคตของคุณกับเขามาตั้งแต่แรกแล้วว่า ต้องเป็นครอบครัวกันอะ แล้วก็มองว่าคุณโสด แล้วก็มองว่าคุณน่าจะไม่มีใคร หรือว่ามองว่าคุณน่าจะรอเขาด้วย หรือว่าเขาสัมผัสรับรู้ได้ว่าคุณกับเขาเป็น คู่รักกัน เป็นเนื้อคู่กัน มองถึงอนาคตที่มันสดใสระหว่างคุณเขาเห็นไหม เห็นไหมเขาสัมผัสรับรู้ได้ว่าคุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันจริงๆสองถ้วยออกมานะ การที่เขาจะเริ่มต้นใหม่ หรือว่าการที่เขาจะกลับมาหาคุณใหม่เนี่ย คือเขาสัมผัสได้ว่าคุณต้องรอเขาแน่ๆ คุณต้องไม่มีใครแน่ๆ คุณถึงได้โสดอยู่แบบนี้ไง กองนี้เหมือนรู้เลย เหมือน เหมือนการที่แบบว่าการที่เขาส่องดูคุณตลอดเวลา คือภาวนาในใจตลอด ให้คุณโสด ให้คุณโสดนะ คนคนนี้นะคะ มาดูลัคนาราศีคุณและเขา แสดงว่าเขาต้องกลับมาแน่ๆนะ คนที่คุณนึกถึงเนี่ย ลัคนาราศีคุณและเขา เนปจูนธาตุดินพฤษภกรกรนะคะ แซเทิร์นคนที่เกิดในวันเสาร์ชาวธาตุดิน แอริสราศีเมษชาวธาตุไฟ แล้วก็สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำมาที่เกิดคุณและเขาเป็นวันที่หนึ่ง แปด สิบเก้า แล้วก็ยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะ กด subscribe ไลค์แชร์เนาะ ก็ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางความรักความสัมพันธ์ สวัสดีค่ะ กองที่สี่แล้วคิดตั้นสีเหลืองกับก็ไปได้ว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไร มาตรวจสอบความรักความสัมพันธ์คุณและเขาหน่อย เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไร Romantic Feeling นะจ๊ะ คุณน่ะเป็นคนที่ทำให้เขาเหมือนกับว่า มีความรู้สึกผูกพัน มีความต้องการที่จะใช้ชีวิตคู่ในบั้นปลายชีวิต เป็นรักแท้ เป็นเนื้อคู่ เป็นคนที่เขาเหมือนกับว่า อยากจะพยายามเพื่อคุณ อยากจะทำทุกอย่างให้มีคุณอยู่ในชีวิต คนคนนี้คือเหมือนกับว่า ตกหลุมรักคุณ แล้วก็รู้สึกว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขาจริงๆ ไม่ ไม่มีใครอื่นมาแทนที่คุณได้อารมณ์นี้เลยอะ แล้วคุณก็เป็นคนที่แบบจะสามารถทำให้เขาเหมือนกับว่า หลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณได้อะ เขามองว่าคุณมีเสน่ห์มากๆ คุณทำให้เขาเหมือนกับ เอ้ย ไม่มีใครมาแทนที่คุณได้อารมณ์นี้เลย เขาหลงไหลคุณมากๆนะคะ กองนี้ คือแบบคุณไปทำเสน่ห์ยาแฝงใส่เขาหรือเปล่าเนี่ย เรามาดูซิว่าพลังงานของคนคนนี้นะ คนที่คุณถามถึง เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไร เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไร เจ็ดเหรียญ ตอนนี้มันเป็นพลังงานของคนที่กำลังรอ ห้าถ้วย เขาพยายามที่จะ ให้เขาเหมือน มันเหมือนกับว่าไม่คิดมากไม่คิดเยอะกับเรื่องราวอดีต ถ้าคนคนนี้มีในเรื่องของการที่แบบห่างคุณไป หรือว่าทำให้คุณไม่สนใจเขา หรือว่าทำให้คุณเกลียดเขาแล้วก็ไม่คาดหวังในตัวเขาอีกแล้วอ่ะ คนคนนี้มีความรู้สึกว่าอยากจะได้ความรักดีๆจากคุณกลับคืนมา อยากจะได้ความรักแล้วก็เอาใจใส่จากคุณกลับคืนมา ถ้าหากคุณเหมือนกับว่าเคยแสดงออกว่ารักเขา แต่ด้วยมีหลายปัจจัยนะ อาจจะเป็นบุคคลรอบข้าง ญาติพ่อแม่พี่น้องของคุณ เพื่อนของคุณ เพื่อนของเขา ที่เหมือนกับพยายามที่จะเล่าเรื่อง หรือว่าใส่ร้ายป้ายสี หรือว่าพูดห้ามไม่ให้เขากับคุณรักกัน ไม่ให้เขากับคุณเป็นแฟนกัน ไม่ให้จีบกัน ไม่ให้คุยกันเนี่ย คือคนคนนี้มีความที่แบบเหมือนไม่เชื่อเลยอะ เหมือนไม่เชื่อคนบุคคลรอบข้าง พลังงานของเขา อืม พลังงานเขาเหมือนกับขอขยายหน่อยว่า กดผิด ใครเป็นคนเดินออกจากความสัมพันธ์ Six of Pentacles หกเหรียญ เขาน่าที่จะเป็นคนที่ไปเลือกคนอื่น ไปเริ่มต้นใหม่ ไปเลือกคนใหม่ มองว่าคุณไม่ ไม่ดีพอ หรือว่ามีคนที่แบบบอกว่า เออ ไปหาคนโน้นสิ ไปรักกับคนโน้นดีกว่า อารมณ์นี้นะคะ กองนี้ กดนาฬิกาตั้งผิด <laughs> ต้องขอโทษด้วยกองที่สี่นะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานของ ความสัมพันธ์ที่เขา ให้คุณอยู่ในสถานะของความเป็นเพื่อน แค่นั้นเองนะตอนนั้นเวลานั้น แต่ตอนนี้คือแบบ รู้สึกว่าคนที่เขาเลือกไปสานสัมพันธ์เนี่ย เขาไม่สมหวัง หรือว่าเขาไปไม่สุด สุดท้ายแล้วคนนั้นกับเขาก็เลิกกัน ไปต่อกันไม่ได้ คนคนนี้ก็เลยมีความคิดถึงคุณนะคะ อืม ขอจบไว้แค่นี้เนาะว่าคนคนนี้ เขาอยากจะกลับมา เพราะว่าความสัมพันธ์ที่เขาเลือก มันไปไม่ได้นะคะ อยากจะกลับมาหาคุณ ถ้าคุณเคยรักเคยชอบเขา ถ้าคุณยังรอเขาอยู่นะคะ ก็เปิดโอกาสให้คนคนนี้ได้นะ ลัคนาราศีของคุณและเขา ซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ชาวธาตุไฟ สกอร์ปิโอราศีพิจิกชาวธาตุน้ำ พลูโตธาตุลมมิถุนตุกุมนะคะ แล้วก็ทุรัสราศีพฤษภราศีธาตุดิน วันที่เกิดคุณนะคะเป็นวันที่สอง แปด สิบสาม แล้วก็ยี่สิบสองนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ